สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง YouTube ครับมื้อนี้ครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ การไข่วางไข่ของไก่ต๊อกครับในช่วงพายุเข้ามื้อนี้พายุอหย่างเตี้ยนหมู่เสี้ยนหมู่อหย่างนี้แหละครับ เขาครับก็เลยพาพี่น้องมานำหาไก่ต๊อกเหมือนเดิมครับมาเบิ่งครับว่าคอกนี้สิไข่ไว้แบบใดอันนี้อันนี้คอกฟางคอกงัวนะครับปลาปลาใบหม่อนนะครับเป็นไฮหน้าเหมือนเดิมครับอันนี้แนวรั่วครับใช่หน้ามาเบิ่งครับ นี่เห็นไหมครับ เริ่มเห็นหรือยังครับ ก็จะมาไข่เป็นน้ำปางนี่แหละครับ นี่ขนาดฝนตกๆนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้แม่เข้าไปใส่ซึ่งไก่ป่าไก่ต๊อกอย่างที่เขาเข้าใจว่ามันเป็นสัญชาตของไก่ป่าไก่ไก่เอ่อไก่งวงไก่ต๊อกเนี่ยนะครับ มันจะมีสัญชาตญาณการเปลี่ยนไก่ป่าเขาก็จะมาหาไข่ไว้นั่นจังสี่แหละครับ เบิ่งครับบ่รู้ว่าจักฟองคือกันนับเบิ่งครับโอ้ทั้งไข่ใส่ขี้ดินพอมีฟางกันแบบนี้เน่ามีโอกาสเน่าได้นะครับอยู่ใต้ดินดินเปียกๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาคุมาเก็บนะครับเนี่ยเห็นไหมครับบ่รู้ว่าจักฟองคือกันครับ นี่คือไก่ต๊อกหนึ่งคอกหนึ่งลังนะครับลองนับเบิ่งคร่าวๆเนาะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบสามสองสามสี่สามหกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกประมาณสี่แปดถึงห้าสิบนะครับสี่สิบถึงห้าสิบฟองนี่แหละครับไข่ไว้น้ำปลาหญ้าปลาหยังสิล่ะแต่ว่าบ่รู้ว่าแม่เขาไปใส่สงสัยออกไปหากินนะครับไก่ป่าไก่งวงไก่ต๊อกนี่ถ้าเกิดว่าเขาไข่ยังบ่สุดเขาก็จะไปจังซี่นะครับเมื่อใดเขาไข่สุดเขาจังสิมากกใส่บัวได้ยินแต่เสียงอยู่ในป่านะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าป่าเฟี้ยงป่าหญ้านะครับอยู่ติดกับเถียงนาเขาก็จะมาไข่ไว้จังซี่นะครับเบิ่งครับกันมีโอกาสเน่าสูงเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับไก่ตัวหนึ่งนี่เขากกบ่คล้ายๆว่าเขากกบ่ได้ทุกฟองแน่นอนเนื่องจากว่าไข่หลายนะครับไข่ไปได้ที่ถือกน้ำโดยเฉพาะถ้าเป็นขี้ดินถือกดินแบบนี้นะครับโอกาสเน่าสูงเดี๋ยวเราจะมาเก็บไปเข้าอ่าตู้ฟักนะครับทำความสะอาดเก็บเข้าตู้ฟักหนึ่งอาทิตย์แล้วเราก็จะมาซองเชื้อดีกว่าเนาะว่าติดถึงบ่ติดบ่รู้ว่าไข่ไปเตอหึงนะครับผมก็เพิ่งได้กลับนี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเอาไว้ทั้งสี่ก่อนนะครับปกไว้เดี๋ยวข้างเทียเขากลับมานะครับเดี๋ยวเขาจะจังน้อยเขาจะมาเก็บนะครับก็จะอยู่จังซี่แหละครับนะครับก็จะอยู่น้ำแบบนี้ หมดแล้วครับ นี่เห็นไหมครับ แนวรั่วเลยนะครับ แนวรั่ว ไข่ไว้จังสี่เลย โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้พามาเบิ่งว่าไก่ ต๊อกนี่ไข่แต่ละเทียนี่ได้ไข่จักฟองนะครับ เบิ่งง่ายๆนี่นะครับโอ้ บ่รู้ว่ามาไข่ไว้แต่หึง นี่เป็นแนวรั่วอีหลีนะครับ คือ อยู่ ทุ่งนาผมนี่ผมจะปล่อยเลี้ยงแบบอิสระเลยนะครับปล่อยแบบปล่อยล้าน นี่เป็นป่าใบหม่อน นะครับคอกคอกงัว แล้วก็เถียงนาก็จะอยู่พุ่นนี่เป็นแนวรั่วเขาบ่ให้อยู่คอกนะครับเขาบ่ใครอยู่คอกเขามาหาไข่น้ำปลา นะครับ โอเคครับ คลิปนี้แชร์ประสบการณ์การเลี้ยงไก่ต๊อกแบบปล่อยล้านนะครับพามาเบิ่งว่าหนึ่งลังเขาไข่จักฟองนะครับไข่อยู่แบบใด นะครับพี่น้องเลี้ยงกันแบบใดกะลองอัปเดตคลิปมาแชร์ประสบการณ์กันเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผม เอ่ออย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปใหม่ๆการแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงไก่ต๊อกไก่งวงแบบปล่อยล้านนะครับแบบปล่อยอิสระนะครับ มีคำแนะนำอีหยังกะแนะนำกันเข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ